คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่นำไปพูดกับเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่นะคะ
มันมาแล้ว
สู้
มันมาแล้ว
นะขอรับ
แก แก
มีสาวน้อยเครื่อง
อีแก ฉันกับแก ต่างที่เสื้อผ้าแค่นั้นแหละอีแก
มึงกูขมิบ กูกั้นหายใจปั่นไฟครั้งแรก
มาสิ มาเลย มา
อย่ากั้นหายใจค่ะ
มาเลยไม่เป็นไรจู้ได้ เอาจีมา มาจีมาเลย ยิงมายิงกลับไม่โกง นี่แน่
อีเฮียอันวาสกินเนี่ยที่บอกว่ามันแก่ๆอ่ะ
ใช่กูแก่ทำไมอ่ะ กูแก่ มึงเรียกกูเลยว่าอีแก่ แต่น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะอยู่ให้แก่ให้ได้ถึงกูแล้วกันนะอีเหี้ย
ทำไมไอเดนทำ skin หล่อจัง
สมาธิไม่ได้อยู่กับเกมสมาธิอยู่กับการกด
ที่อยู่กับผู้ชาย
ดนตรี
สวัสดีของผู้ชายถูก
ติ๊ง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 จนเดินทะเลช็อกก็ยังกดอยู่อุ้ยอยู่กลางแมปแล้ว
เออ ใช่ใช่เล่นเล่นเล่นอันนั้นต้องเป็นแบบนั้นฉันเกิด
ฉันเกิด
หน้าเลียใครอยู่ตรงนั้นน่ะกังหันลมอ่ะ
กลางแบบ
ผีหรือเปล่า
ผีเหรอไม่เห็นตัวน่าจะเป็นตัวเตี้ย
มึงอันวานเดินไปหานักธนูไม่ใช่นักธนูแล้วมึงจะลากมาทำไมใคร
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่
ไปแล้ว
มันมาแล้ว
สู้นะขอรับ
มันมาแล้ว
ต้นเกมขอไม่รับแพ้นะครับ
เออมึงยิงแรกกับกูไหมล่ะ
ใช้สมาธิในการปั่นไฟ
อีบ้า
ใช้สมาธิในการกดคอมโบอยู่ทุกคนอย่ามายุ่งกับฉัน
เออ skill ไม่เคยโดนผีอ่ะโดนแต่ลมสองรอบแล้ว
มึง
โอ๊ย
ทันบอย เออ มาสิ ฉันกับแกต่างที่เสื้อผ้าแค่นั้นแหละอีแก
มึงกูขมิบ กูกั้นหายใจปั่นไฟครั้งแรก
มาสิ มาเลย มา
อย่ากั้นหายใจค่ะ
มาเลยไม่เป็นไรจู้ได้เอาจีมามาจีมาเลย ยิงมายิงกลับไม่โกงนี่แน่
เพิ่งชมอันวาหล่อเมื่อกี้เองใครจะมาอยากเจอในแรงวะอีบ้า
เออใช่เห็นไหม
โถเอ้ย
กูกั้นหายใจปั่นไฟครั้งแรกแล้ว
พี่ไปด่ามันหรอไปด่ามันแกแดด
เออ
แก แก
มีสาวน้อยเครื่องชาร์จ
อีแก เอ้ย
กูปั่นผิดไปสองอันแล้วไอ้เหี้ยคอมโบแตก
อีแก อีแก อือ อือ
ไม่ใช่แก่
ง้างแล้วเว้ย
ไม่รู้ว่าโจ๊กอยู่ตรงไหน
คอมโบแตก
ง้างแล้วเว้ย จุกหน้าเรือค่ะอีแก
หน้าเรือเหรอโอเค
แน่จริงก็มาที่
เอาฉันกดพลาดเหรอ
อิงก่อนเออ ตันพร้อมๆกันเฮ้ยแกนะธนูฉ่ำมาก
อ๋อ ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย โอ้ย
กูปั่นอย่าร้องช่วยด้วยค่ะปั่นสู้
เฮ้ยแกนักธนูฉ่ำมาก เอาจีเอาเลยไม่เป็นไรจู้ได้เอาจีมา แตก
เออกูจะไม่เล่นนักแต่งเพลงแล้วกู
แตก
ไม่ก็เล่นได้อยู่แหละไอ้เหี้ยแล้วมันมาเลย
วะ อะไรยังไงว้ายโชคดีนะคะธนูหมดแล้ว
อีเหี้ยอันวาสกินเนี่ยที่บอกว่ามันแก่ๆอ่ะ
เลิศมาก
คนเกียมตัวลาโลกคนเกียมตัวลาโลกมันจะ
อ้าวแล้วอีสาวน้อยมันจะเปลี่ยนทำไมวะ
เอา
มันจะแผนสุดท้ายแล้วจะเปลี่ยนทำไมวะ
เออมันแผลสุดท้ายแล้วเปลี่ยนทำไมวะเจ็บฟรีอีเจ
โอ้ติ้วติ้ว
เล
ติ้วิ
ศ
ติ้วติ้วโอ๊ยติ้วหาตายหาแล้ว
โคตรจักรวาลบ้านป่าอะถ้ามันมีเครื่องไหนเครื่องหนึ่งจุดแบบอุบัติเหตุขึ้นมาแบบเครื่องเมื่อกี้ชิบหายแน่นอนค่ะ
โอ้โอ้โอ้ ใช่ก็ช่วงนี้ฉันปั่นตั้งนานแล้วว่า
เฮ้ยทันไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะเออโอ้
เลิศ อีเด็ก แกเด็กโดนเจ๊แบมเครื่องไหนก็ได้เพราะว่าเครื่องเด็กมันจะเป็นเครื่องที่ติดเพราะเครื่องนั้นเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดเออ
โอ้ย
เออ
เสียงอะไรวะฉันกำลังมาดูตูดเครื่องเอ้ยฉันมาดูตูดเด็กเอ้ยไม่ใช่ตูดเด็ก
เดี๋ยวฉันไปดูเครื่องเด็ก
<laughs> คือเครื่องเด็ก
สุดเด็ด
โอ
ไปเจ๊แบมเข้าไปช่วยเพราะเจ๊แบมเป็น
้ย
เยี่ยม
คนเดียวที่ไม่ล้มหรือกรณีที่สองคือเจ๊แบมไปเครื่องเตรียมแล้วค่ะ
แป๊บนึงนะ
ฉันไปเตรียมประตู99แล้วจ้า
โอเคพร้อมค่ะเชฟดึงได้เลยตบเด็กได้เลยโดนไปเลยไม่เป็นไรเราสวยโดนไปเลยไม่เป็นไรเราสวยไม่ล้มค่ะไม่ล้มค่ะดึงเลยอีเด็กทำ
โอเค โอ้ยเฮียมัน
โอ้ก็
ลีทำลีทำลีทำลีมากกระเทยทำลีมากอ๋อ
ทันปะวะขอบคุณนะ โอ้ยแดงหมดเลยเฮียโอ้
จุดเลยเสียงประทัดดังพวกเรา
ลุลุลุม
โอ้
ต้องอ้าวไม่ใหญ
ลุม
ลาอ่ยู่กับฉัน
โอ้ชิต
เขาทำไข่แดงแจกกันทุกปีแล้วเธอละอยู่ไหนกัน
โอ้ยโอ้ยผีเชื่อมประตูแล้วโอ้ย
แล้วไงใครแคร์เพราะมันเปิดพร้อมกันทั้งสองอันยังไงล่ะเจ๊แบมมาแตะประตูหน่อยเจ๊แบมมาแตะประตูหน่อยเราจะได้ช่วยแม่ใหญ่อะ
หีช็อตมาก
อ้าว
ประตูเปิดเองผีหลอก
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
อ๋อทิ้งก็ได้รอเด็กแป๊บนึงรอเด็กแป๊บนึง
ไปเหอะ ไปเหอะ
อุ้ย
อยู่นู้น teleport ได้ไม่ผีไม่ teleport แล้วไปเหอะไป
เออ
ไหนสังเกตสิ
teleport มาตีกูแล้วทำไมกูเล่นกูตายกูอีกแล้วอะ
<laughs> คนเดียวที่ได้จุกท้ายเกม